สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะลูก รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ การบ้านนะคะ ในหนังสือค่ะข้อที่ห้าแล้วก็ที่หกใช่ไหมคะลูกหน้าที่สิบให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่สิบค่ะ คุณครูให้เราทำในสมุดข้อที่ห้าข้อที่หกวันนี้เราจะมาเฉลยกันค่ะ โจทย์มีอยู่ว่าเศษสิบเจ็ดส่วนสิบ กับเศษสิบห้าส่วนสิบเอ็ดวิธีทำนะคะ เราจะต้องดูที่แม่สูตรคูณแม่สิบแล้วก็แม่สิบเอ็ดค่ะ แม่สิบกับแม่สิบเอ็ดมีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เหมือนกันสิบกับสิบเอ็ดค่ะ หนึ่งร้อยสิบค่ะ ดังนั้นเราจะต้องทำส่วนข้อนี้ให้เป็นหนึ่งร้อยสิบนะคะ วิธีทำค่ะ เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดเราจะต้องใช้วิธีการคูณเข้า โดยที่ตัวส่วน เราต้องดูที่ตัวส่วนเท่านั้น เราดูที่แม่สิบค่ะ สิบอะไรถึงจะได้ร้อยสิบคะ สิบคูณสิบเอ็ดค่ะ ใช้สิบเอ็ดคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เท่ากับค่ะ จับคูณกันออกมาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน สิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้ร้อยแปดสิบเจ็ดค่ะ เขียนลงไป สิบคูณสิบเอ็ดได้ร้อยหนึ่งร้อยสิบค่ะ มาค่ะ ต่อไป เศษสิบห้าส่วนสิบเอ็ดค่ะ เท่ากับสิบห้าส่วนสิบเอ็ดคูณ คูณอะไรคะ ดูที่แม่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดอะไรถึงจะได้ร้อยสิบ สิบเอ็ดคูณสิบค่ะ ใช้คูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เท่ากับค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้า สิบห้าคูณสิบเป็นเท่าไหร่คะ สิบห้าคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สิบเอ็ดคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบค่ะ เนื่องจากค่ะ เราจะต้องนำผลคูณของแต่ละตัวนะคะ ลงมาเขียนค่ะ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบ ถ้าส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบเลยค่ะ ดูที่ตัวเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อยู่ข้างหน้า เราจะต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ดังนั้นค่ะ เศษสิบเจ็ดส่วนสิบมากกว่าเศษสิบห้าส่วนสิบเอ็ดค่ะ ตอบค่ะ เศษสิบเจ็ดส่วนสิบมากกว่าเศษสิบห้าส่วนสิบค่ะ เราไปดูข้อที่หกกันเลยค่ะ ข้อที่หกนะคะ เศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่กับเศษยี่สิบห้าส่วนสี่สิบค่ะ เราจะต้องดูที่แม่ยี่สิบสี่แล้วก็แม่สี่สิบค่ะ เราจะต้องมาสร้างสูตรคูณ เพราะว่าแม่สี่สิบไม่มี เดี๋ยวคุณครูจะสร้างสูตรคูณนะคะ เรามาสร้างแม่สูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ สี่สิบคูณหนึ่งก็ต้องเป็นสี่สิบอยู่แล้วนะคะ สี่สิบคูณสองก็ต้องเป็นแปดสิบค่ะ สี่สิบคูณสามเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ เราจะต้องทำส่วนให้เหมือนกันดูที่แม่สี่สิบแล้วก็แม่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่อะไรถึงจะได้เหมือนกัน อ่า ยี่สิบสี่คูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็สี่สิบคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนี้นะคะเราจะต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ วิธีทำค่ะ เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ค่ะ ตั้งเลยค่ะ เขียนเท่ากับเศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ใช้วิธีการคูณเข้า ดูที่แม่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อะไรถึงจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่ คูณ ห้า ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน จับคูณกันออกมาเลยค่ะ สิบห้า คูณ เจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ สิบห้า คูณ เจ็ด เป็น เจ็ดสิบห้า ยี่สิบสี่ คูณ ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ อ่า ผลคูณของ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เรามาตัวไปเลย เรามาทำต่อไปเลยค่ะ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ ค่ะ เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ ใช้วิธีการคูณเข้า สี่สิบ คูณ สาม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ จับคูณกันออกมาเลยค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน ยี่สิบห้า คูณ สาม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น เจ็ดสิบห้า ค่ะ สี่สิบ คูณ สาม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เนื่องจากค่ะ ให้นำผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะ ลงมาเขียน แล้วก็ทำการเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบ อ่า เราดูเลยว่ามันเท่ากับใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ ตอบค่ะ เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ ข้อนี้มีใครถูกบ้างไหมคะ เราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ คุณครูมีการบ้านให้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ แปด ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง หนูทำลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ